สวัสดีครับ พบช่องทีเด็ดบอลน้าเอาอยู่ เช่นเคยครับ วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับตัวหน้าช่อง ตัวฟรีล่าสุดที่ลงไปอินเตอร์มิลานชนะไป หนึ่งต่อศูนย์ สำหรับศึกฟุตบอล UCL เมื่อคืนยังดีที่ไม่พลาดครับ เพื่อนๆจะสามารถชมคลิป ย้อนหลังช่องของนาได้เลยนะครับ และสำหรับบอลในครอบครัวของน้าเอง เจ็ด ตัวเข้าไป ห้า ตัว ลงทะเลไป สอง ตัว ก็พอโอเคอยู่และบอลเต็ง ตัวเดียวสเต็ปสด หนึ่งถึงสิบ คู่ มีครบจบทุกวัน ในครอบครัวของน้าไว้เป็นแนวทางให้นะครับ สนใจอยากไปลุยต่อ รับแนวทาง ติดต่อสอบถามมาได้เลย น้าจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ใต้ วิดีโอนี้สามารถสอบถามได้เลยครับ วันนี้วิเคราะห์บอลศึกฟุตบอล UCL แอสตันวิลล่า พบเจอยูเวนตุสจากการพบกันมาหนึ่งเกมหลังเสมอกันไปในปี สองพันเก้า นานมาแล้วผล ศูนย์ต่อศูนย์ มาชมภาพรวมสถิติเจ้าบ้าน วันนี้เจ้าบ้านแอสตันวิลล่าในช่วงเวลานี้ หลังจากที่โชว์ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดในทุกรายการไว้ที่เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ผลงานตกลงไปต่อเนื่องในช่วงหลัง ล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับคริสตัลพาเลซมาได้ซึ่งก็ทำให้พวกเขานั้นยังคงไม่ชนะมาแล้วเป็นเกมที่ หก ติดต่อกันแล้วกับทุกรายการ แต่การเล่นในบ้านของพวกเขายังคงพลาดยาก เพราะตลอด แปด เกมหลังกับทุกรายการหลุดแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ทางฝั่งของทีมเยือนยูเวนตุสที่กำลังเล่นกันด้วยความมั่นใจลงเตะ ห้า เกมเท่ากัน ทำสถิติอยู่ที่ชนะ สอง เสมอ สาม ยังคงเล่นกันได้อย่างเหนียวแน่นแพ้ยากเช่นเคย ล่าสุดเสมอกับ เอซี มิลานมาได้ในเกมยาก ซึ่งก็ทำให้พวกเขายังคงไม่แพ้มาแล้วเป็นเกมที่ หก ติดต่อกันแล้วกับทุกรายการ บอลวันนี้จากแนวทางของน้าเอง ทัศนะในเกมนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีทีเดียวกับรายการนี้ เพราะลงเล่นไปทั้งหมด สี่ นัดเป็นการชนะ สาม แพ้ หนึ่ง เกมด้วยกัน ขณะที่ยูเวนตุสผลงานโดยภาพรวมของพวกเขานั้น ก็ต้องบอกว่ายังทำได้น่าพอใจอยู่เพราะลงเล่นไป สี่ นัดกับรายการนี้ เป็นการชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เกมด้วยกันและเกมนี้ยูเวนตุสเองพวกเขาจะต้องมาเจอกับแอสตันวิลล่าที่องค์ประกอบภาพรวมของทีมยังคงสูสีกันมากๆ มองว่าฟอร์มภาพรวมก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดูใกล้เคียงกัน คู่นี้มองว่าเป็นบอลสามหน้า เกมนี้เลือกเชียร์ยูเวนตุสและลุ้นได้ทั้งสองมุมเหมาะสมกว่า เลือกเชียร์ยูเวนตุสไปได้อย่างแน่นอนเอาอยู่ครับ บอลคู่นี้ระดับความมั่นใจ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับแนวทางน้าเองก็มีเท่านี้ ถ้ามีความคิดเห็นแตกต่างน้าออกไป สามารถคอมเมนต์บอกน้าหรือสวนทางน้ามาได้เลยนะครับ ถ้าผิดพลาดน้าขออภัยด้วยนะครับ สำหรับสมาชิกที่ติดตามอยู่ฝากติดตามช่องน้าด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวันต่อไป ขอบคุณครับ